รู้สึกไงที่แบบห้าคุณชาย fever ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีใจดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างน้องหลาย ๆ คนอย่างน้องเทศหรือว่าน้องไมกี้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องแรกของน้องเขาด้วยแล้วน้องเขาสามารถโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาได้ขนาดนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับน้องๆเขามากแล้วดีใจมากๆกับทุกคนจริง
ถ้าให้เทียบในบรรดาพี่น้องในวังจุฑาเทพรวมเราด้วยใครหล่อสุด
ๆโอ้ย
โอ้โห
คนอื่นไม่อยู่ก็ ต้องพูดอ่ะใคร อ้าวเนี่ยคุณชายรณจักร คุณชายรณจักร <laughs> อ้าวแล้วมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย
เขาไม่แอบฟังเราหรือเปล่า
ไม่พอถามว่าใครหล่อสุดแล้วเทพโผล่มาเลยยังไงบ้างคะ
เหมือนมีคนปล่อยคิว ไปงั้นผมก็ต้องบอกคุณรณจักรครับผมรณจักรเราสดแล้วกันให้รณจักรยี่รณจักรมา ครับผม
ถ้าให้เทียบในบรรดาพี่น้องในวังจุฑาเทพรวมเราด้วยใครหล่อ
โอ้ย
โอ้โห
คนอื่นไม่อยู่ก็ ต้องพูดอ่ะใคร
อะ
อ้าวเนี่ยคุณชายรณจักร คุณชายรณจักร <laughs> อ้าวแล้วมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย
เขาไม่แอบฟังเราหรือเปล่า
ไม่พอถามว่าใครหล่อสุดแล้วเทพโผล่มาเลยยังไงบ้างคะ
เหมือนมีคนปล่อยคิว ไปงั้นผมก็ต้องบอกคุณรณจักรครับผมรณจักรเราสดแล้วกันให้รณจักรพี่รณจักรมา ครับผม
อ้าว
<laughs>